I don't know if I can make it when I walk alone.
คุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าเพิ่งจะผ่านพ้นปีใหม่ไปได้ สอง วันเท่านั้นเองแหละคุณผู้ชมฮะโอ้โหมีดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วฮะหลังจากที่เพิ่งจะถึงวันเกิดน้องปีใหม่ไปนะฮะลูกสาวสุดที่รักนะฮะของแม่แอฟทักษอรนะฮะกับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นี่แหละคุณผู้ชมนะฮะก็เพิ่งจะอวยพรวันเกิดกันไปนะฮะแต่ปรากฏว่ามีชาวเน็ตคุณผู้ชมฮะโอ้โหชาวเน็ตปากพล่อยต้องใช้คำนี้เลยเข้าไปคอมเมนต์นะฮะใต้โพสต์ของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์อารมณ์ประมาณว่าโอ้ยนี่วันเกิดลูกสาวนะทำไมถึงไม่อวยพรล่ะนะฮะโอ้แล้วก็มีการบอกว่าโอ้โหเก้าปีแล้วนะน้องปีใหม่เนี่ยอายุเก้าปีแล้วนะฮะเคยทำหน้าที่พ่อบ้างไหมนี่โอ้โหไปเม้นกันอย่างนี้เลยล่ะคุณผู้ชมเม้นแบบว่าไม่กลัวหมายอะไรทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะแม่ชาวเน็ตเรียกได้ว่าปากแซบจริงๆหรอคุณผู้ชมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมฮะติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม
ทำเอาแฟนคลับก็ร่วมแสดงความยินดีและก็อดยิ้มไปตามๆกันไม่ได้เลยจริงๆนะครับหลังจากที่เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะฮะน้องปีใหม่ครับลูกสาวสุดที่รักของนางเอกสาวคุณแอฟทักษอรนะฮะแล้วก็อดีตสามีคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ครับก็โตเป็นสาวอายุครบเก้าขวบแล้วนะฮะแล้วก็พัฒนาการเนี่ยโอ้โหโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับความสามารถก็รอบด้านอีกด้วยนะฮะแล้วก็เป็นที่รักของครอบครัวและก็พี่ๆแฟนคลับอีกมากมายเลยแหละครับด้านแม่แอฟนะฮะก็ได้โพสต์คลิปรวมโมเมนต์ความทรงจำคู่กับลูกสาวคนสวยนะฮะพร้อมแคปชั่นระบุว่า my girl my everything นะฮะก็คือเนี่ยแหละลูกสาวฉันเองนะคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันเลยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้ปีใหม่นะคะขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเช่นกันค่ะอ่ะเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักกันดีกว่าครับ
I don't know if I can make it when I walk alone. Oh, can somebody come and save me? I just wanna know. I wanna know.
I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to draw the red light. I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to draw the red, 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 red. I, I could, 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 I, I could.
I could run through the fire. Through the fire, I could conquer the night. I could conquer the night. I could conquer the night. I could conquer the I could conquer the night.
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าข้ามปีมาแค่สองวัน ก็มีดราม่าแบบไม่ต้องพักต้องผ่อนอีกแล้วล่ะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่มีชาวเน็ตปากแจ๋วคุณผู้ชม พูดเหมือนรู้ไปซะทุกเรื่องเลย บุกไปคอมเมนต์เดือดหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ฮะอดีตสามีสาวแอฟทักษอรนี่แหละ โดยชาวเน็ตรายนี้อาการน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวฮะถล่มคอมเมนต์ซัดแรงหนุ่มสงกรานต์เลยบอกว่าทำหน้าที่พ่อบ้างหรือเปล่าสงกรานต์งานวันเกิดลูกสาวเนี่ยก็ไม่คิดจะอวยพรอะไรให้ลูกบ้างเลยหรือ เป็นพ่อที่แย่มากขณะเดียวกันฮะโอ้โหก็มีชาวเน็ตคนอื่นๆฮะเข้าไปตอบกลับว่าเขาอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ได้แต่ก็ไม่ได้ออกสื่อหรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวที่คนนอกเนี่ยไม่ควรจะไปก้าวก่ายหรือเปล่าอะไรทำนองนี้แหละคุณผู้ชมฮะโดยงานนี้ฮะก็มีคอมเมนต์ที่ฟาดฟันกันอย่างดุเดือดใต้โพสต์ของหนุ่มสงกรานต์เลยนะเริ่มจากที่ตัวต้นเรื่องนี่แหละที่บุกเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าทำหน้าที่พ่อบ้างหรือเปล่าสงกรานต์งานวันเกิดลูกสาวก็ไม่คิดจะอวยพรให้ลูกบ้างเลยเป็นพ่อที่แย่มากนี่นะฮะว่าแบบนี้เลยงานนี้ก็มีคนเข้าไปตอบโต้คอมเมนต์ของชาวเน็ตรายดังกล่าวนี่แหละระบุว่าเป็นใครอะทำไมเม้นรู้ดีไปกว่าเจ้าตัวล่ะอยากให้ฟ้องมันเลยคุณสงกรานต์ นี่นะฮะเขาน่าจะอวยพรส่วนตัวกันแล้วไม่ได้ออกสื่อ พ่อลูกเขาคุยกันเกือบทุกวันละค่ะแค่ไม่อยากออกสื่อให้ชาวบ้านอย่างเรารู้เท่านั้นเองนะฮะก่อนที่ตัวต้นเรื่องฮะคอมเมนต์ตอบกลับมาสวนกลับมาเลยบอกว่ามาปกป้องคนที่ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้น่าเวทนาแทนที่จะสงสารเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยได้รับความรักความเอาใจใส่จากพ่อเลยนี่นะโอ้โห คือเม้นเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยแหละคุณผู้ชมเม้นแบบนี้เลยนะฮะมีอีกและอีกหนึ่งคอมเมนต์ของตัวต้นเรื่องเนี่ยคอมเมนต์โต้ตอบกลับไปบอกว่าไหนหลักฐานคุยกันทุกวันอุ้ย นี่นะถามหาหลักฐานด้วยนะคุณผู้ชมนะนี่บอกอีกบอกว่ารู้ความจริงไว้ด้วยนะสงกรานต์เนี่ยไม่เคยทำหน้าที่พ่อที่ดีให้กับปีใหม่เลยนี่นะฮะโอ้โห ว่าอย่างนี้เลยแรงมากตั้งแต่ปีใหม่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้นี่นะฮะโอ้โห อันนี้คือโดนฟ้องกันได้เลยนะคุณผู้ชมนะนี่นะฮะมีคอมเมนต์แบบนี้เลยนะพร้อมกับอีกหนึ่งคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายนี้แหละระบุว่าอวยพรออกสื่อหรือไม่ออกสื่อไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่แต่อยากให้รู้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีใหม่เกิดจนกระทั่งโตจนป่านนี้สงกรานต์ไม่เคยทำหน้าที่พ่อที่ดีให้กับลูกเลยไม่เคยที่จะสนใจเอาใจใส่ว่าลูกเป็นยังไงเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวคนหนึ่งสมัยก่อนก็ทิ้งลูกทิ้งเมียไว้ที่กรุงเทพตัวเองอยู่เขาใหญ่ไม่เคยที่จะสนใจใยดีลูกเมียเลย นี่แหละฮะคุณผู้ชมโอ้โหโพสต์แรงมากโพสต์แรงมากคุณผู้ชมฮะแบบโอ้โหไม่รู้ไปโกรธมาจากไหนไม่รู้จะอะไรเดือดขนาดนี้คุณผู้ชมก่อนจะมีคนเข้าไปสวนกลับชาวเน็ตรายดังกล่าวบอกว่าโอ้โหอาการหนักนะเรารู้ดีไปหมดคำว่าไม่เคยสนใจลูกเนี่ยชีวิตของคุณเองหรือเปล่าเท่าที่ดูเนี่ยพวกเขาก็เป็นพ่อแม่ที่คอย support ลูกอยู่แล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่แยกทางกันแล้วพ่อกับแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเลยเหรอปัญญาอ่อนมากกลับไปรักษาชีวิตตัวเองให้ดีให้ได้สักขี้เล็บเขาก่อนถึงจะค่อยมาพูดให้คนอื่นแต่ถ้าเป็นคนมีมารยาทจริงๆจะไม่ก้าวก่ายเรื่องคนอื่นค่ะนี่นะฮะก็โอ้โหฟาดกันดุเดือดนะฮะเรียกได้ว่าอีรุงตุงนางกันอยู่ใต้โพสต์ของหนุ่มสงกรานต์นั่นแหละคุณผู้ชมฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาวเน็ตรายนี้เป็นใครนึกคะนองอะไรขึ้นมานะคุณผู้ชมเข้าไปเม้นประดุจเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวกันเลยทีเดียวคงจะต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าหนุ่มสงกรานต์จะปล่อยเบอร์ปล่อยไว้เฉยๆหรือจะฟ้องให้หลาบจำนี่แหละคุณผู้ชมต้องติดตามกันต่อไปแหละฮะ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เฮงๆปังๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ฝากชาลอตนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ